เฮ้ย
เฮ้ยไฟไฟมึงเปิดไฟได้ปะ
ไฟเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไฟฉายอ่ะ
เปิดไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้กูอยู่อยู่ชิดมุมเลยนะอุ้ยเปิดได้ละ
อุ๊ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอ๋อ หน้ากันเอง เหี้ย โอ้ อุ๊ย เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้แฟง
ไว้
ว่าไงเพื่อน
ใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ย
กูนนท์เพื่อน
โอเคเพื่อนอยู่ใต้เตียงมอลลี่
อุ๊ยเหี้ย โอ้
พวกมึงอยู่ไหนกัน
พวกมันทั้งเอา
กูเองเพื่อน
ทางไหนวะ
ไปไหน
<laughs>
ไปไหน
ทางนี้ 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 มา มา มาตามกูมา
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยปี
นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวิ่งลงไปหาผีวะไอ้สัตว์
กูนะ
<chuckles>
ไม่ใช่หาละ
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮีย
กูเอง
<chuckles>
มึงใครเนี่ย
กูเองเพื่อนกูเองเพื่อน
เอางี้เรายินนี่เลยรอเลย รอเสิร์ฟเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยเห็นแป๊บเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เหี้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ย
โดนตัน โดนตัน โดนตัน
เฮ้ยเอ้าทางเดินมันอะ
ยี่เนื้ออะไรวะเนี่ย
สเต็กสันนอก first aid มันอยู่นี่ first aid มันเอ้ย
ไอ้เหี้ยแพ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแฟง
เอ้ย เออเออเออ เอ้ยไบมานี่ตาม
เฮ้ยไปไปไป
ว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วเบื่อแน่นอนเลยเพราะว่าเล่นแค่แบบเดียวก็รู้สึกเลย
กลัวหรือเปล่าเพื่อน เอา first aid
เออ
กูตาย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 
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ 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 วิ่ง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 
ไปขึ้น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 
วิ่งกับพี่ตูนเชียร์แล้วไงกูวิ่งไปทางไหนเนี่ยเมื่อกี้เราหาถังน้ำมันเยอะ
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเหี้ยตกใจใครวิ่งมาวะ
วิ่งวิ่งวิ่ง <chuckles>
เอ้ยมันมันไล่ใครวะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังวิ่งวิ่ง
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยไล่กู
ใครอะ
ใครโดน <chuckles>
ใครโดนวะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
กูตามขึ้นไปช่วยเองเพื่อน
เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนมึงหล่อว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเฮ้ยกูตกใจเพื่อนอ่ะ
เฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเพื่อน
ทางตันไอ้เหี้ยทางตัน